อาวุธริมเส้นที่เลสเตอร์ซิตี้ขาดไม่ได้ครับ ฮาร์วี่ย์ บาร์น จากเด็กปั้นในศูนย์ฝึกเยาวชนในปี สองพันเจ็ด ครับท่านผู้ชม ใช้เวลากว่า สิบ ปีนะฮะพิสูจน์ตัวเองก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่การค้าแข้งอาชีพและยึดตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้นะฮะได้ด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นครับท่านผู้ชมฮาร์วี่ย์ บาร์นนะฮะเกิดในวันที่ เก้า ธันวาคมครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะฮะในเมืองเบอร์ลี่ฮะประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับเป็นลูกชายของอดีตนักฟุตบอลรุ่นใหญ่นะฮะอย่างพอลบาร์นนั่นเองครับ ฮาร์วี่นะฮะเข้าสู่วงการลูกหนังนะฮะครั้งแรกในระดับสโมสรเยาวชนครับท่านผู้ชมในปี สองพันเจ็ด นะฮะถึง สองพันสิบหก ครับผมร่วมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หลังจากนั้น เก้า ปีต่อมานะฮะได้เลื่อนขึ้นมาเล่นในระดับสโมสรอาชีพนะฮะร่วมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะฮะเมื่อปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด ฮะถูกยืมตัวไปเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลมิลตันคีนดอนนั่นเองครับท่านผู้ชมครับเป็นสโมสรหนึ่งในอังกฤษครับแล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นะฮะได้ถูกยืมตัวนะฮะไปเล่นให้กับเบอร์ลี่ต่อมาครับในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะฮะร่วมเล่นให้กับเวสต์บรอมวิกอัลเบียนครับในฐานะนักเตะยืมตัวนะฮะจากการหายไปของริยาดมาเรสนั่นเองนะครับที่ย้ายออกไปประกอบกับมาร์คออลไบตันครับก็ประสบปัญหาเจ็บบ่อยฮะทำให้เลสเตอร์ซิตี้นะฮะต้องตัดสินใจดึงตัวเขากลับมาร่วมทีมในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันสิบเก้า นั่นเองจ้ะ บานนะครับเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นนั่นเองนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะฮะแม้กระทั่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับท่านผู้ชมครับบานนะฮะเป็นตัวหลักของทีมชุดใหญ่ที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเขาโชว์ฟอร์มได้ดีในทีมนะฮะฤดูกาลนี้นะฮะนับว่าเป็นฤดูกาลเปิดตัวนะฮะสำหรับแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้นี่เอง เอาละครับท่านผู้ชมครับบานนะฮะก็ได้ยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรไปแล้วครับเพราะการประสานงานเข้าขากับเจมี่วาร์ดี้แล้วก็เจมส์เมดิสันนะฮะได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับจนกลายเป็นที่ถูกอกถูกใจของกุนซือนะฮะแบรนดอน โรเจอร์นั่นเองนะครับนับเป็นซีซั่นที่เขาประสบความสำเร็จสูงสุดในฐานะผู้เล่นชุดใหญ่ครับท่านผู้ชมครับมันสำคัญกับผมนะฮะแล้วก็นักเตะเกมรุกทุกท่านนะฮะผมยิงประตูในเกมของตัวเองนะฮะผมก็มีความสุขมากกับสิ่งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าความมั่นใจนะฮะเรากำลังเล่นฟุตบอลเกมรุกอย่างแท้จริงและผมก็รู้สึกว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ของสิ่งนั้นนั่นเองนะครับผมมีความเร็วดังนั้นการทะลุขึ้นหน้าจึงเป็นหนึ่งในคุณสมบัติหลักของผมนั่นเองถ้าคุณทำได้คุณก็ทำให้กองหลังกดดันได้นั่นเองนะครับ ผมไม่สามารถทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอในทุกนัดตามที่ต้องการหรอกนะแต่ทุกครั้งที่ผมลงแข่งนะผมจะหาโอกาสทำประตูเสมอเลยทีเดียวล่ะ และนี่นะฮะก็คืออาวุธริมเส้นของเลสเตอร์ซิตี้นะฮะที่โหดร้ายทารุณเหลือเกินนะครับฮาร์วี่ย์ บาร์นนั่นเอง